เพื่อต่อกรกับความชั่วร้ายที่นรกคุมขังไม่หมด ความต่ำช้าทั้งหมดที่ลามนุษย์พึงกระทำเราจะกำจัดพวกมัน โดยใช้เจ้าเพียงผู้เดียว ฉีกกระชากพวกมัน จนกว่าจะหมดสิ้น
Casualties range in the billions.
พี่น้องเอ๋ย เราต้องสวดวิงวอน วิงวอนให้เขาเฝ้าดูอยู่ ได้โปรดใครสักคน ถ้าคุณได้ยินเรา ถ้าคุณอยู่ข้างนอกนั่น กำลังตรวจจับสัญญาณของนักบวชจากนรก กว่า 60% ของประชากรโลกถูกบริโภคโดยผู้บุกรุก ล็อกสัญญาณของนักบวชจากนรกแล้ว แต่ว่าสัญญาณอาจจะคงอยู่ได้ไม่นาน มีเพียงเขาคนเดียวที่มันหวาดกลัว ไม่ใช่มนุษย์ หรือกองทัพ มันหวาดกลัวเพียงสัญลักษณ์แห่งสัตว์ร้าย มีใครเหลืออยู่ไหม ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย สวัสดีวันนี้อยู่เกม Doom Eternal มา ยิงหน้าก่อนเลย เปิดมากูใส่ก่อนเลยฮะ มึงเก่งหรือเปล่า เก่งเก๋าเหรอ
ตรวจพบสัญญาณของนักบวชจากนรก
เจ้า
ผมจะส่งขึ้นไปที่หน้าจอของคุณ
เปิดมาเอาก่อนเลย มา เปิดมาก็มันเลย ไป เข้าไป มึงสับคอ เฮ้ย มาเนี่ย หั่นบา ไม่ยิงไป มึงทุบหัวแบะ เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวมีอีกตัว โอเค เลื่อยไฟฟ้า เอาละ Chainsaw Man ได้เลย โอเค วิ่งทางนี้ต่อย เพื่อจะเก็บ collectible อันที่หนึ่งเฮ้ยต่อย ตรงนี้มี secret เราจะวิ่งไป ทางนี้หันหลังโดด เก็บ secret ซอมบี้ โอเคได้แล้วหนึ่งตัว เป็นของเล่น ตรงนี้ก็โดดมาฮึบ ฮึบ ตรงนี้จะมีเป็น mod bot sticky bomb เอาก่อนเลย sticky bomb นี่จำเป็นที่สุด เพราะไม่ได้ใช้บ่อยโคตรโคตรดึงออกมา อ่ะ แต่ละ mod มีประโยชน์ต่างกัน แต่ว่า ได้ใช้ ต่างกันเหมือนกันยิงอะไรสิสับเลยเฮ้ยต่อย ไหน ตรงนี้มันยังไงเฮ้ยมี ยิ้มปีศาจพลังขึ้นเต่า ปีศาจดราก้อนบอล ต่อยเฮ้ย ยิงระเบิดยิงอัดหน้าเฮ้ย ออกมาเลยวะ อะไรอะไรนักเรียนรอดอนักเรียนรอดอเดี๋ยวกูสั่งซ่อมเรียงตัวเลยมาเนี่ยไหนมีใคร ยิงระเบิดตัวแหกเฮ้ย เฮ้ย ยิงหน้าเฮ้ยไปต่อย เตะต่อยไงเฮ้ย นี่ แปะระเบิดนักเรียนรอดอ นักเรียนรอดอกระเด็นเลยเฮ้ยซอมบี้ ขอเลือดหน่อย มาเนี่ยนักเรียนรอดอใช่ไหมกูสั่งซ่อมเลยนี่หั่นแม่งเลยเฮ้ย เฮ้ยยิง ยิงเฮ้ยเอาล่วงล่วงล่วงเด้งกลับมาเด้งกลับมาเฮ้ยกระโดดเหยียบหัว เขาเรียกว่าเป็นท่าเหยียบแตงโม อะ ยังไงเฮ้ยยิงอ๋อไม่โดนไม่โดน ไม่โดนก็ถอยก่อน ยิงวืดเฮ้ยต่อยทุบหัวแบะ นะ อันนี้ระเบิด ระเบิดคู่มีใครอีกเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ไหน ไอ้นี่ซอมบี้ทั่วไปสับคอ มาเนี่ยสั่งซ่อม หั่นหัวหั่นตัวเฮ้ย ยังไม่ตายอีกหรือไงยิงให้ระเบิดเลยยังเหลืออีก ปีศาจดราก้อนบอลนี่ต่อยหน้าแบะ <laughs> เรียบร้อย จบยัง จบแล้ว โอเคไปต่อโคเด็กเก็บ ไม่อ่านทั้งนั้นถีบเลยไหน
เจ้า
ไหนมึงอยู่นี่ใช่ไหมนี่มาคุยกันหน่อยดิ ฮะ
ดวงวิญญาณของข้าถูกปกป้องเอาไว้ เจ้าไม่สามารถ
แล้วไง นี่แค่นี้มึงก็ไม่อมตะละ บีบคอเลย เหลือแต่หัวเลยทีนี้ มาด้วยกันหน่อยเก็บเข้าตูด <laughs> โคตรหยาม โอ้ยทำไมมันถล่ม ทำไมมันเซโซซักโซเซอย่างงี้ เปิดประตูดิ ฮะ ข้างนอกชิบหายหมดลง landing แบบซูเปอร์ฮีโร่ มา ไททันตัวเบลเลอร์
นักบวชจากนรกคนแรกถูกกำจัดไปแล้ว
<laughs> ไททันขนาดมหึมา
ระดับการรุกรานจากนรกลดลงไป 36.8% ยังเหลือนักบวชอีก 2 ตน
จ้ะ โอเคเก็บ codex ตรงนี้ sticky bomb ได้แล้วเอา full auto มา โอเคได้ full auto ดึงมา ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะมาเก็บไว้นี่ เป็น ใช้เป็น sticky bomb ดีกว่า นะ เราใช้ sticky bomb เป็นหลัก โอเคตรงนี้ ต่อยเลยโดดมานี่ หวัดดีครับซอมบี้เอา <laughs> เฮียกู ยิงฉากกูนึกว่าซอมบี้เห็นแล้วยิงก่อนเลยได้แล้ว figure ตัวเองเย่ ฮะ เก็บเลย กูยิงฉากเห็นเป็นศพๆเปิดมาไม่รู้อะไรกูยิงให้หมดเลย โอเค ไหนใครมันเก๋าใครมันเจ๋ง คนเก๋าอยู่นี่ไงยืนกันเต็มเลยฮะ ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะไอ้ไข่มันกระโดดอยู่ว่าหน้ามันโดดอะไรของมันอ้าว ตัวแหกไปแล้วอะไรเนี่ยฮะจะตบเหรอ แหมตบไม่ดูเลย ไม่ดูรุ่นเขาเรียกว่าเล่นไม่ดูรุ่นมานี่เก็บกระสุน เฮ้ยนี่ขอแจมหน่อยครับสับหัวเฮ้ย นี่ นี่ นี่ยิงยิง จับมา ต่อยกระเด็น เดี๋ยวตรงนี้มีเกาะ เกาะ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  ก่อนจะเกาะ ขอไป ขยี้พวกข้างล่างก่อน หั่นคอ อะยังไงปึ๊บยิงกระสุนจะหมดแล้ว มีไหมขอเติมกระสุนหน่อย หั่นเลยอ้าวแม่งกระสุนเต็มซะแล้ว โทษทีว่ะ <laughs> โอเคปึ๊บดึงตัวขึ้น ตรงนี้ กระโดด โดดเอาเกาะเต็มแล้วเฮ้ย โหนมา อะไรเนี่ยอะไรล่วงล่วงล่วง แม่ โอเคยิงหน้ามันก่อนเลยเปิดมาสับสับฟุตนินจาเฮ้ย เฮ้ย มึง ทุบหัวแบะอะไรนักเรียนรอดอจะตบเหรอฮะมึงจะตบครูฝึกไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ยิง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 ปืนมันยิงยิงปืนมันนั่นแหละ กระสุนหมดกระสุนหมดเฮ้ย หั่นออกมา มานี่จัดมา full auto เฮ้ย รอมันเรียบร้อยตัวแตก อ่ะ โอเคทีนี้กูขอกระสุนเอากระสุน <laughs> เอาน้ำมันไม่มีน้ำมันไม่มีจะขอกระสุนคืนซะหน่อย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนโอ้โห เดี๋ยว หั่นเลย นี่เรียบร้อยได้กระสุนคืน ไอ้นักเรียนรอดองจะวิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหน ไม่ไปเข้าแถวนะมึงอะ อะไรฮะยิงกูหลายรอบแล้ว อันนี้ก็ปาจังเลยฮะเคลี้ยงของ โยนข้าวโยนของ ไหนนักเรียนรอดอเราอะฮะ นักเรียนรอดอ สั่งซ่อมชิบชึบเป็นไง เฮ้ยไม่จับเสียบ ไม่ใช่เสียบเขาเรียกสับ ยิง ยิง มาเน่ต่อยหน้า เฮ้ยอันนี้ก็ตามหลังจังเลยฮะ เป็น stalker หรือไงอ้าวโอเคประตูเปิดละ เดี๋ยวขอดีลกับไอ้ซอมบี้นี่กัน ทุบหัวแบะเฮ้ย เดี๋ยวยิงกระบาลเฮ้ย สับคออ้าวโดดอีกแล้ว เฮ้ยสับสับสับ ไอ้นี่ด้วย ทุบกระบาล มีเหลือไหมไม่เหลือไหมซอมบี้ไม่เหลือนะ เคลียร์ให้หมดเลยตบกลิ้งให้หมดเลย น้ำมันน้ำมันเราขอเก็บน้ำมันก่อนนี่น้ำมันมีกระสุนด้วย ไป ทีนี้ก็ของดีHeavy Cannon เป็นปืนกลโอเค ไป เปิด map เปิด map เสร็จปุ๊บเก็บของเก็บกระสุนเก็บเต็มหมดละ ไม่ต้องเก็บก็ได้ ไปเข้าประตูเปิดให้หน่อย เฮ้ยโอ้โหอยู่กันเต็มเลยมึงฮะเฮ้ยจับเสียบไม่จับ ทุบหัว เอาละ ได้เวลาได้เลิกลองอาวุธไว้มาเนี่ยเหยียบแตงโมเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยนี่ มาเนี่ยสับ เสียบ ลูกชิ้น นี่ เอาตัวแหกเลย เฮ้ยอะไรมึงโดดมาทำไมเนี่ยฮะโดดมาทำไมหักแขนต่อยหน้าฮะ นี่ จับหักไม้ติมเลยไหน ยังไงสิ ฮะมาเนี่ย ต่อย <laughs> หน้าอัดกำแพงเลยโอเค ไหนมีอิมไอ้พวกนี้ตีกันอยู่ขอแจมด้วยกำลังมันเลยนะผ่าแตงโมจับมานี่ต่อย นวดหน้า เดี๋ยวก่อนโอ้ย ตามมาทำไมเนี่ยฮะ จะไปตรวจของซะหน่อย ไม่ยอมไปเข้าแถวนะพวกมันอ่ะฮะ ตรงนี้มีของดีฮึบโดด ตรงนี้กำแพงเพชร ลง นี่เก็บ ยิ้ม <laughs> สีเหมือนปูเลยให้ตายเถอะ โอเคตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะมีอะไรอีก เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงปีนขึ้นมาทำไมลงไปเลยนะเฮ้ย ระเบิดประกบข้าง ไม่แหกก็ไม่รู้จะว่าไงละยิงจังเลยฮะ คิดว่าตัวเองอยู่ในดราก้อนบอลได้ยังไงนี่ Codex ตรงนี้Secret File เราได้ละ เราได้เป็น Extra Life เขาเรียก Extra Life ก็คือชีวิตเสริม ตรงนี้โอเค เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยิงอะไรฮะไอ้พวกมือปืนเป้าสะอาดเสียบคอเรียกว่าป้อนข้าว ผมเรียกท่านี้ว่าป้อนข้าวแล้วกันเฮ้ยตัวใหญ่ ยิงปืนหักเรียบร้อยมึง สับ ถีบเฮ้ย ระเบิดยิง full auto โอเคมาปั่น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 เข้าหน้าเอาตายเลยโคตรไวเฮ้ยโอเค เอาไม่ใช่ full auto ดิเฮ้ย ยืนยิงอย่างนี้แหละมัน ฮะเอากดผิดอีกแล้ว <laughs> กดผิดแล้วเฮ้ยอะไรนักหนาฮะมานี่นี่ เรียบร้อย โอเคทีนี้ก็เป็น เป็นระเบิด กระสุนจะหมดละ เก็บก่อนเก็บก่อนตรงนี้ต้องการ blue key card blue key card โอเค ไม่ใช่ blue เดี๋ยวมัน yellow นี่หว่าไอ้บ้ากูเป็น blue เลยวะต่อยไปเลย พูดผิดหัวร้อนลงกับมึงนี่แหละลงกับพวกมึงนี่แหละ ลงกับพวกมึงดีที่สุดละ นี่ อะไรเลื่อยเลยฮะกระสุนขอกระสุนหน่อยอะไร ทำอะไรฮะ มาตีหลังทำไม อันนี้ก็ยิงอยู่นั่นแหละฮะ รำคาญเข้าใจไหมกูกด F อีกแล้ว <laughs> กด F มันคือเปลี่ยน mod กด E มันคือ กอรี่คิว โอเคตรงนี้จะมีอะไรอีกปะลืมไปละ เก็บอาวุธเก็บกระสุนไม่ใช่อาวุธ ตรงนี้ รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย ตามมาถึงนี่เลย ตามติดเลยตามติดไม่เลิกเลยนะ เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีปีนไม่ได้ โอ้ ลงได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ ลงได้หรือไม่ลงไม่ได้ <laughs> โอเค ลืม จำได้ว่ามีของอยู่แถวๆนี้ แต่อย่าพึ่งแล้วกัน เดี๋ยวน่าจะหาเจอทีหลังแหละ โอเค เดินมาทางนี้ กระโดด1 2เกาะโดด แค่นี้ก็ได้ละ คีย์การ์ดสีเหลือง เปิดตัวอย่างอลังการนะไอ้นักเรียนรดอนี่ตัวแหกเลย จะเปิดตัวเท่ๆทำไมฮะเฮ้ย ยิงแหกหน้าเฮ้ย ต่อยหน้าเลยตบเกียนแตก ไหนมึงอะไรนักหนาฮะ ทุบหน้า ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมรู้สึกสงสัยจริงๆ สงสัยว่ามันต้องมีของ คาใจว่ะ คาใจ มันมีเซนส์แรงๆว่าตรงนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง หรือเซนส์กูก็ผิดนั่นแหละ <laughs> ง่ายๆน่าจะเซนส์น่าจะมั่ว แต่สภาพแล้ว เซนส์น่าจะมั่วไป โดดไปเลยดีกว่าฮึบก็ ไม่เคยเก็บครบหรอก collectible อะนะแต่พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วกันเป็นไกด์เป็นไกด์ เรา ช่องเราเล่นเป็นแนวทางอยู่แล้ว นะ แล้วก็นำเสนอเนื้อเรื่องเป็นหลักเฮ้ยอยู่ข้างล่าง นี่ดีกว่า Heavy Cannon หลอย ยิงแล้วค่อยเคลียร์ เคลียร์โอเค ตูมเคลียร์เสร็จปุ๊บเข้าไปบวก นี่ <coughs> เฮ้ยเลื่อยหน่อย ขอกระสุนกระสุนจะหมดแล้วตบอะไรเราตบลม โอเคเดินมานี่ เฮ้ยระเบิดเคลียร์ก่อนเฮ้ยเข้าไปอ้าวจมกำแพงโอ้โหบัก แดก อุ้ย เดี๋ยว ขอเลือดเฮ้ยนี่มันไอตัวใหญ่ตัวใหญ่เราอะฮะตัวใหญ่แล้วไงตัวใหญ่แล้วซ่าแล้วยิงเฮ้ย ปืนกลปืนกลปืนกล Heavy Cannon สาดเข้าไปสาดเข้าไป มึงก่อนนี่ตบหน้า เดี๋ยว อาวุธไม่เยอะ จิ้มตาฮะ โอเคเสียบลูกชิ้นไปหนึ่งที ไหน ยิงหัวฮึบ ทุบกระบาลลบ ยิงหัวฮึบทุบเอาสับ ลบยิงหัว <laughs> ทุบทุบกระบาลนั่นแหละมีแค่นี้แหละโอเค ตรงนี้ mod bot เก็บ weapon mod sticky bomb อ๋อไม่ใช่เราต้องเอาไปนี่ precision bolt micro missile แล้วกันน่าจะดีสุด เหมาะกับต้นเกม นะ precision bolt ยังไม่มีของ combo โอเค เก็บกระสุนอันนี้กระสุน heavy cannon แถวนี้ไม่มีอะไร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 โอเคไปต่อ ยาใหญ่ไม่ต้องเก็บเพราะเลือดไม่ลด ตรงนี้ปืน ระเบิด frag grenade ทีนี้ก็ยิงระเบิดได้ละ ไป ฮึบ โอเค frag grenade เฮ้ยสวัสดีครับ กำลังตีกันมันเลยโหตีกันเพลินเลยนี่หักคอตบหักแขนนี่ไม่ใช่หักคอเฮ้ย ไม่เฮ้ยไอ้นี่ยิงระเบิดยิงไม่โดนยิงไม่โดนกันแดกไอ้นี่ไปก่อน sticky bomb อ่ะ มันเหนียวไหมมันเหนียวอย่างที่เขาคิดกันไหม มันเหนียวมันชื่อไหม sticky bomb อ่ะฮะ ยิงหน้ามาเนี่ยซ้อมเลยจับซ่อมเฮ้ย เดี๋ยว ยิงเฮ้ยตบกระบาลเฮ้ย ไหนยังเหลือไอ้ข้างล่างตายยังวะตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมเพลงยังไม่จบแสดงว่าพวกมึงยังไม่ตายดีเฮ้ยนี่เดี๋ยว อ้าว <laughs> โอเคแหกไปแล้ว เฮ้ย ยิง มันเฟรมมันร่วงทำไมเฟรมมันต้องร่วงจังหวะสู้กันด้วย ไม่เข้าใจเลยจริงๆตัวระเบิดเป็น creeper เลย ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอย่างเท่เลยแล้วเราบินลงมาทำไมตบ <laughs> ตบเบาๆตบเบาๆก็ปลิวแล้ว ไหนอ่ะไอ้นี่ เลื่อยเลยไม่ยังไงหั่นผัก ตัวใหญ่ตัวใหญ่เราอะฮะระเบิด combo ยิง micro missile อัดเข้าไปนี่เอาละแหก ขอหน่อยแล้วกันนี่จิ้ม เสียบกระบาล เจาะกระบาลนี่ทุบกระบาล นะเป็นอะไรกับกระบาลมากวะเนี่ยนะอันนี้ยังไงเสียบอกโอเคไม่เกี่ยวกับกระบาลอันนี้ ต่อยกระบาลกระบาลอีกแล้วกระบาลแหกรัวๆเฮ้ย ยิงเดี๋ยวไอ้นี่มาจากไหนมาจากไหน ห้าวมาจากไหนครับพี่น้องฮะเอาแตกมาแล้ว เหลือซอมบี้กากๆตัวหนึ่งอ้าวไม่วะไม่วะเขามาใหม่วะเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยไอ้นี่ เสือกอะไรด้วยฮะอย่ามาเสือกได้ไหม ไหนยิงปืนนี่เขาเรียกว่ายิงปืนเอากระสุนระเบิดระเบิดอัดเข้าไป micro missile จำนวนหนึ่งแล้วก็นี่เหยียบจิ้มกระบาล นะ สับกระโหลกเลย ไอ้พวกซอมบี้โง่ๆนี่ก็คือปล่อยมันไปเถอะ ขี้เกียจไปเปลืองกระสุนกับมัน เอาละตอนนี้อาวุธเรามี2อย่าง นั่นคือ Heavy Cannon กับ Combat Shotgun มีแค่นี้จริงๆโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะรู้สึกว่ามันมาโล่งๆเฉยๆแค่โล่งๆระเบิดเต็มแล้ว
The UAC would like to thank you for your support during this transition.
โอเค
Your suffering continues to inspire us.
เฮ้ย ลูกชิ้นปิ้ง ไอ้ก้อนลูกชิ้นก้อนลูกชิ้นบินได้ บินลงมาบินลงมาเลย หันลูกชิ้นโอ้ย มันบินกันหลายตัวอยู่นะ โอเคเฮ้ย โดด ตรงนี้ปีนได้ฮึบฮึบเกาะ ฮึบ เกราะ <laughs> ฮึบ เกาะ ฮึบ เกาะ ฮึบเกาะโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วง อ้าวสวัสดีครับโป๊ะ โป๊ะหัวแตกโป๊ะ โป๊ะ สวัสดีครับทุบหัวเฮ้ยอะไรเนี่ย เข้าหลังเหรอเราอะฮะ มึงคิดว่านี่คือ Assassin's Creed หรือยังไง ทุบกับบาล โอเด็กขอบคุณมาก เฮ้ยยิง ตรงนี้หนวดปลาหมึกทาโกยากิเฮ้ย ตบกระบาล ยิงถังระเบิดซะเลยจะได้แหกให้หมด ขึ้นมานะไม่มาไม่ขึ้นมานะไม่ขึ้นมานะโอเคตรงนี้ไม่ขึ้นมาไหน ซ้ายยิง มาโอเค ตรงนี้ secret ปีนได้ต่อยเลยตรงนี้คือ ปึ๊บ cheat code Infinite Life นะเป็น cheat code เฉยๆไม่มีอะไร ตรงนี้ตีไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ไม่กลับมาไม่ตื่นนะไม่ตื่นไม่ต้องตื่นมานะ เดี๋ยว อ้าวตรงไหนเนี่ย อันนี้มันทางแรกที่เรามาเนี่ย ต้องมาทางนี้ทางนี้ออกขวา ตรงนี้ยังมีอย่างอื่นก็กระสุนโอเคเก็บ เดินมาทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยวเลี้ยวเดินมานี่ กำลังมันเลยเว้ยเฮ้ยไอ้ลูกชิ้นโหมันเกิดตรงนี้เลยเหรอ แดกเข้าไปทั้งนั้นอ่ะ จับควักลูกตา อะไรนักเรียนรอดอกูจับซ่อมเลยนี่ตัดขาเตะ นะ นี่ยิงเฮ้ยสับกระบาล สับสะโพกสับไหล่อะไรไม่รู้ ตบทุบหัวไป ตรงนี้ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์แบบ <laughs> ขึ้นลิฟต์แบบมันนวลเฮ้ยยิง โอเคตรงนี้ไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟใหญ่ระวัง โอเคเฮ้ย เกาะ ยิงเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้อันตราย ต้องเก็บมันก่อนต้องเก็บมันก่อน ยิงเข้าปาก ยิงเข้าปากแล้วเฮ้ย ดึงลูกชิ้น มา เฮ้ยยิงเฮ้ยเหยียบไปไหนไม่ต้องไปอ้าวไอ้นี่ตัวแตกไปแล้ว มาจังเลยมาจังเลยฮะเฮ้ย ดึง เฮ้ยลบลบลบ เกือบเกือบเฮ้ยนี่มา ข้างหลังมาหน้ามาหลังแล้วมากันเยอะเหลือเกิน ฮะเฮ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ระเบิด micro missile อัดเข้าไปโอ้ตุ้มเฮ้ย เสียบ เสียบลูกชิ้น ไอ้นี่ป้อนลูกชิ้น ให้ลูกชิ้นกินแล้วก็ดึงลูกชิ้นออกมาจากลูกชิ้นอีกทีนึง ลูกชิ้นซ้อนลูกชิ้น ไหนมีอะไรอีกบ้างมีอะไรบ้าง นี่ก็ยิงอย่างเลยยิงอยู่นั่นแหละเอา ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหล่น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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งบินไปไหนฮะ บินไปไหนมีขี่ jetpack นะ รอดอสมัยนี้มีขี่ jetpack ด้วยนี่หัน เอากระสุนออกมาเฮ้ย เอาตรงนี้มันเยอะเลยวะ โอเคตรงนี้เปิดละ ไม่รู้แหละแต่ ตูม แหก โอเคน้ำมัน ตรงนี้ร้านกาแฟเนี่ยมีโลโก้ร้านกาแฟด้วยโอเคปีน ตรงนี้ก็ลงโอเคได้ extra life มาโดดขึ้นมา เอาเกราะ แล้วก็เติมอะไรเนี่ยโอ้โห ambush ambush เหรอ ambush เหรอเราอะฮะกระโดดเหยียบแตงโมแตงโมแต่โอ้ย frame หล่น frame หล่น frame หล่น ฮะ ยิง micro missile โอ้โหแหกเลยแม่งหายไปทั้งตัวเลยเฮ้ยต่อยมันไงล่ะตบกระบาลเฮ้ย เอาระเบิดติดระเบิดติดเสาไฟ ระเบิดติดเสาไฟไอ้นี่อะไรยิงจังเลยยิง อันนี้ตัวทาโกยากิโผล่มาอย่างไรไม่รู้ ระเบิดผมแม่งโดดหนีมาเลย โดดหนีระเบิดกูเหรอเดี๋ยว อย่างเงี้ยจะหนีรอดไหมรอดด้วยรอดซะด้วยรอดซะด้วยแล้วเราอะเดี๋ยวยิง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 เอาเลือดไม่ตาย นี่ ต่อยหน้าตบกระบาลเฮ้ย มาเนี่ย ตบกระบาล มาข้างหลัง ขอเลื่อยแล้วกัน กระสุนจะหมด แม่งสักทีเถอะวะ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะพวกมันอะ ฮะ โดดมาทางนี้ ตรงนี้ มีบายโหนไป อ้าว โดดข้ามเฉยเลยอ้าวเก็บตายแล้วล่วงเสียเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเคไปโดด โดด ตรงนี้กล่องพยาบาลฮึบ <coughs> เฮ้ยสวัสดีครับ นี่เฮ้ยไอตัวนี้ยิงอยู่ อย่าให้มันยิงฟรีเราต้องตัดปืนมันออกเอ้ย ตรงนี้นี่ระเบิด ไฟเดอะโฮ นี่ นี่ ส่วนไอ้นี้ก็ ยิงมัน micro missile combo เข้าไป เฮ้ยยิง ระเบิด sticky bomb แฮก วันนี้จิ้มกระบาล แตกแล้วนะ ไม่รอด <laughs> ไม่รอดไม่มีใครรอดเจอกูเนี่ยเฮ้ยยิง ยังไงครับ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกก็มาได้นะ ไม่กลัวหรอกบอกเลย โอเคตรงนี้ อ้าวเราต้องทำอะไร ยังไม่หมดอ๋อยังไม่หมดแม่ ลืม ยังไม่หมดแหม แม่งไปซ่อน ก็ว่าอยู่กูยืนมองนาน
คานเมเกอร์อยู่บริเวณนี้ นางอยู่ข้างในปราการปีศาจ ผมจะปักหมุดตำแหน่งของนางในหน้าจอของคุณ
โอเคครับ ได้เลยโดดเข้าไป
มีการรวมตัวของนักบวชจากนรกอยู่เพียงด้านบนของคุณ ผมสแกนเห็นลิฟต์ตั้งอยู่ที่ใจกลางของปราการ
ดีมากเวก้า โอเคตรงนี้เขากำลังสวดมนต์กันอยู่เลย กำลังแบบว่า บูชาซาตาน สวดแผ่ถึงไม่น่าจะถึงพระรัตนตรัย ไป เลี้ยวซ้าย เดินเข้ามาในนี้ ตรงนี้จะมีโคเด็กซ์ สักอันหนึ่งอยู่สักที่ ตรงบันไดนี้มีอันหนึ่ง เก็บ1แผ่น ห้องนี้จะมี2แผ่นนะ นี่ไงตรงนั้นอีกแผ่นหนึ่ง โดด โดด โดดโดด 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 เก็บ เรียบร้อยครบ2แผ่น ทีนี้ก็ กดหัวกะโหลก
คานเมเกอร์จะมารวมตัวพร้อมกับนักบวช แต่เมื่อนางอยู่นอกถิ่นที่อยู่ ก็จะไม่สามารถกำจัดนางได้
เป็นไปได้ยังไง ไม่มีมนุษย์ผู้ใดผ่านประตูนี้มาได้นั่นมัน พอใจยัง เอาเพื่อนมาให้ นี่มันหยุดอะไรไม่ได้หรอก โลกทั้งใบต้องถูกบูชายัญให้กับท่านคานเมเกอร์ และพลังงานจะถูกฟื้นฟูกลับมาอีกครั้ง ตามที่ถูกเขียนเอาไว้จากดวงวิญญาณของพวกนอกรีต เจ้าไม่มีทางช่วยพวกมันจากการพิพากษาได้ เฮ้ย พูดไม่เข้าหัวเนี่ย
เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว อย่ามาขัดขวางเราเลย นี่คือโอกาสของมวลมนุษย์ ที่จะได้ทบทวนตนเองและรับใช้พวกเรา เจ้ามิอาจปฏิเสธเจตจำนงของคานเมเกอร์ได้
เปิดใช้งานประตูมิติ
มันมีเพียงเจ้าคนเดียวที่ลุกขึ้นต่อต้านเรา